ดูหมาครับ ไม่รู้หากินอะไรครับ น่าจะหากินหญ้าครับ แต่อยู่ในแปลงผักบุ้งครับ ดูมันครับ <laughs> กินให้งับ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 เลยครับ นี่ครับมาถอนหญ้าในแปลงผักบุ้งครับ หญ้าเยอะมากครับตอนนี้ครับ มันเป็นหน้าฝนนะครับฝนเริ่มตกครับ ผักบุ้งก็ ตัดกินไปหลายรอบแล้วครับจนตอนนี้มันเริ่มจะแก่ครับ แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่ครับเพราะว่า <laughs> เริ่มจะเบื่อเบื่อครับ ก็กินอย่างอื่นไปมั่งครับ จะกินแต่ผักบุ้งมันก็คง ไม่เข้าท่าครับ ก็เอาไว้ เวลาที่ว่า เรานึกอยากจะกินครับค่อยมากินก็ได้ครับ มันอยู่ในสวนเรานี่เองครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ผักเขียวน้อยครับนี่ครับ หรือว่าผักกาดหินนั่นเองครับ ใบแฉกๆครับผมชอบจะเรียกเป็นผักหอมน้อยอยู่เลยครับมันติดปากครับ นี่ครับก็ค่อยๆแหวกถอนนะครับ ใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผักบุ้ง ต้นเรียวๆครับไม่ค่อยอวบครับ แต่ว่าปลอดสารพิษครับเพราะว่าเราปลูกกินเองครับ อันนี้เป็น ฟ้าทลายโจรครับ ก็ขึ้นกัน รวมกันอีลุงตุงนางไปหมดครับ ก็เยอะอยู่ครับหญ้าครับ ผมถอนทิ้งไป 2-3 กรัมแล้วครับนี่คืออีกกรัมหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ตอนแรกปลูกผักเขียวน้อยครับ แต่ก็ถอนไปกินจน มันเริ่มบางแล้วครับเหลือแต่ต้นเล็กๆครับ แล้วก็จะมีแตงครับ ไม่รู้แตงอะไรมั้งครับแตงไทยแล้วก็ มีแตงโมด้วยครับ ขึ้นแซมมาแล้วก็มีดอกแล้วก็ มีลูกครับเล็กๆนี่ครับ ลูกแตงโมครับ แต่ผมไม่หวังว่าจะได้กินครับเพราะว่าผมเคยปลูกแตงโมแล้วก็ มันก็ไม่ค่อยได้กินครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาดูแลรักษาหรือว่าทนุถนอมมันครับ พอสักพักมันก็จะมีอะไรมาเจาะครับ <laughs> ก็เลยปลูกแบบ ปลูกเล่นๆครับ ปลูกไปตามภาษาผมนั่นแหละครับ นี่ครับก็ มีดอกครับไอ้พวกนี้แตงครับ เป็นแตงไทยครับ แต่ว่าก็เห็นแต่ดอกครับยังไม่มีลูกครับ ปลูกไว้ประดับสวนครับนี่ครับ <laughs> ผมปลูกผักปลูกพืชก็ปลูกไว้ ประดับสวนเล่นๆครับ ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งแต่ส่วนมากก็จะได้กินครับ นี่ครับถั่วครับ เมื่อกี้ ไม่ใช่หมานะครับเหยียบครับผมนี่แหละครับเหยียบเมื่อกี้ ไม่ได้มองครับ อันนี้ น่าจะเป็นถั่วพุ่มครับ ว่าผมซื้อมา ก็ปลูกไว้อย่างนี้แหละครับ เริ่มจะมีแมลง เต่าทองครับนี่ครับ แล้วก็ในรองตรงนี้ก็เป็น ถั่วเหมือนกันครับถั่วพุ่มครับ ผมซื้อมาสีม่วงกับสีเขียวครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นสีม่วงอันไหนเป็นสีเขียวครับ เพราะว่าผมไม่ได้ปลูกครับเมียปลูกครับ <laughs> ตอนแรกแปลงนี้ก็ปลูกเป็น ผักกาดขาวครับ ปลูกได้กี่วันไม่รู้ครับ เพิ่งงอกมาก็เรียบตามระเบียบครับหอยทากเอาไปกินครับ ส่วนนี้ก็ใบยี่หร่าครับ มันเคยมีต้นของมันอยู่ตรงนี้ และต้น ตัวแม่มันตายไปแล้วครับตัวนี้มันขึ้นมาใหม่ครับ จากเม็ดที่มันร่วงครับ เขาบอกว่า พวกกะเพราโหระพาหรือว่า ใบยี่หร่าพวกนี้ครับถ้าอยากให้มันอยู่นานๆต้อง ขยันเด็ด ยอดที่มันจะเป็นดอกครับ อย่าให้มันมีดอกครับไม่งั้นถ้ามีดอกแล้วปุ๊บมันก็จะเริ่มโทรมแล้วก็ตายครับ แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้กินครับ เพราะว่า ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับจะเอาไปผัด เผ็ดก็มันก็เผ็ดครับช่วงนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้ครับ ก็เลยเอาไว้ดมกลิ่นมันครับกลิ่นมันหอมครับ นี่ครับใบยี่หร่าครับ กลิ่นมันจะหอมๆครับ หอมเหมือนใบยี่หร่าเลย <laughs> ก็มันใบยี่หร่า บางคนก็ชอบครับเขาเอาไป อะไร ผัดใส่เนื้อครับเหมือนผัดกะเพราครับแต่ว่าใส่ใบยี่หร่าแทนครับ ผมก็ชอบกินครับแต่ว่าช่วงนี้ก็งดๆไปก่อนครับเพราะว่าท้องไส้ไม่ค่อยดีครับ มันเผ็ดแรงมากครับใบยี่หร่าครับเผ็ดกว่าใบกะเพราอีกครับผมว่านะ คนที่เคยกินก็คงจะรู้ครับแต่คนที่ชอบ รสชาติที่มัน hardcore ครับที่เผ็ดมากๆก็คงชอบครับใบยี่หร่าครับ ปลูกง่ายครับ ปลูกครั้งเดียวก็ถ้าเกิดเรา ดูแลรักษามันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับเม็ดที่มันแก่ๆที่มันร่วงมันก็จะขึ้นมาแทนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ใบยี่หร่า หอมครับหอม พูดแล้วก็ อยากกิน เนื้อผัดใบยี่หร่าครับ ส่วนนี้เป็นมะเขือเทศครับ นี่ครับ ปลูกมีแต่ใบครับ มันมีดอกมานานแล้วครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีลูกครับ เขาบอกว่าให้เขย่าครับเขย่าต้นมันครับ ก็เลยมาลองเขย่าครับแล้วมันก็ติดลูกครับนี่ครับ เขาเรียกมะเขือเทศฟักทองครับมันเหมือนฟักทองครับ แต่ไม่รู้ชื่อจริงๆมันชื่ออะไรเพราะว่า เขาเอาเม็ดมาให้ครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้ว่ามันชื่ออะไรครับ ก็เรียกตามที่เขาเรียกมาครับ เขาบอกว่าเป็นมะเขือพันธุ์พื้นบ้านครับพื้นเมือง นี่ครับปลูกใส่กระถางไว้ครับ ก็ไม่ค่อยมีลูกครับ มีแต่ใบกระดอกครับตอนแรกก็งามครับ นี่ก็เริ่มโทรมครับมันแก่ครับแต่ว่าลูกก็ออกมา นี่ครับ ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะลูกใหญ่แค่ไหนครับ เขาบอกให้เขย่าครับเขย่า คงเป็นเพราะว่า เกสรตัวผู้ตัวเมียมัน จะได้ไปผสมกันครับเวลาเขย่าครับ นี่ครับ เขย่าแรงไปก็ <laughs> แทนที่จะมีลูกครับตายห่าครับ แต่มะเขือเทศตรงนี้จะ เขียวงามกว่าที่นู่นครับที่ผม พาดูเมื่อกี้ครับตรงนู้นครับ ตรงไร่นู้นครับ นี่อีกไร่หนึ่งครับ <laughs> นี่ครับ ไอ้พวกนี้ใบจะเขียวครับเพราะว่าปลูกลงดินแล้วก็ ดูลูกครับแตกต่างกันเยอะครับ เป็นลูกเป็นทรงแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลครับ ดีกว่าลูกที่ผมดูเมื่อกี้มันจะแห้งๆครับแก่นๆครับ ดูนี่ครับ ลูกนี้ก็น่าจะ นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ นี่ครับนี่อีกลูกครับ เขาบอกว่าเนื้อมันจะเยอะเอาไปตำน้ำพริกจะอร่อยครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับถ้าเกิดมันไม่เน่าไปซะก่อนครับ ต้นนี้ก็มีครับ ปลูกไว้เป็นดงนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยดกครับแต่ว่าผมว่า ใบมันจะเขียวสมบูรณ์กว่า ไร่เมื่อกี้ที่ผมพาไปดูครับพามาชมสวนในบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ก่อนที่จะมืดจะค่ำครับอีกสักพักยุงก็คงออกมาครับ ในสวนผมก็ปลูก พืชไว้หลายอย่างหลายชนิดครับก็ พาดู ในแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็คงจะดูไม่หมดครับก็จะค่อยๆทยอยพาดูผลงานผลผลิตครับที่มันอยู่ในสวนครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ